ได้อะไรมาให้พี่
ดีเจอพี่พลอย
ได้อะไรมาให้พี่เนาะ
อ๋อเจอพี่พลอยดีใจมากเลยดู เออ
นี่
เออ
โอ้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 มันคืออะไรนะมิน มันคืออะไร
มีอะไรฝากเนาะ อุ้ย ขนาดถึงจะป้อนกันเลยเหรอเนี่ย
อะ
อืม
มากินข้าวย่าชิค่อยกิน
อืม
กินข้าวกับอะไร ต้มเห็ด
อร่อยไหม
กินโลด
อืม
อร่อย
มินน้อยเขาชอบกินขนมแบบนี้เนาะ
มันไฟไฟไหม้หม้อค่อย
อืม
กินเลย
ทิ้งเลย
ของน้องมี
เอ้ย
พี่พลอยมีของมาให้ด้วยนะ ไหนดูสิ
เอ้ย
ไหนดูสิ
เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่พลอยไปเอามาเซอร์ไพรส์
วันนี้ก็จะเป็นเงาของน้องพลอยเลยวันเนี้ย
อืม
ไม่ตามเบะกำใจแล้ว
ไม่ตามเบะกำไสแล้ววันนี้
ไม่ตามใครแล้ววันนี้
วันนี้ไหม เมื่อเช้านี่
อืม
จะตามน้อง
ตามเบะคำใสเงาไม่คำใส
โอ้
โอ
เมื่อเช้านี้
้
ว้าวนึกแล้วมันต้องร้องแบบนี้
โอ้ย
โอ้ยวาง
โอ
ว้า
เลย
ว้
ย พี่น้อง
อะไรมิน
อืม
เอาสีขาวด้วย
เอ้
เอ้ามันคืออะไรมิน
ย มันคืออะไรเนี่ย
ไม่สีขาว
มันคืออะไรนั่นน่ะ
เอ้ยเปิดไม่ได้พี่พลอยเปิดให้หน่อย
อืม
มันคืออะไรทำไมย่าไม่รู้เลย
เออ
เป็นสลาม
เป็นขนมเหรอ
โอ
สลาม้
พลอย
พลอยมันเป็นไรลูก
ลามค่ะ
เอ้าอะไรดึงดึง
ของเล่น
เหรอ
ดึงดึงดึง
เอ
โอ้ย
อ
เขาเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ
เราสมัยนี้เราเล่นไม่เป็นนะ
เออ
<laughs> ไม่เคยมีเล่น
เอาติดมือ
อืม
<laughs>
ไหนลองลองเอามาดูดิมันคืออะไรอ่ะ
แม่
โอ้
กินได้เปล่า
ย
เกมนี้ได้มันเป็นของเล่น
อ๋อเหรอ
โอ้กินไม่ได้
โอ้กินไม่
อ๋อกินไม่ได้
มันเป็นของ
ได้เป็นของเล่น
เป็นของเล่น
เล่น
อืม
มันเป็นของเล่น
โอ้ดีนะไม่เผลอตัวกิน
โอ้ย มันน่าเล่นเนาะ
เออแต่ว่าบัตรไม่ต้องกินแล้วนึกว่าเยลลี่
อ๋อมันเหนียวเหนียว โอ้เยลลี
เออ่ เออโอ้เออ
โอ้
ค่อยเรียกแม่พีอยู่ว่า
<laughs>
แม่พี ไปเอา
โอ้โห
อะไรนะหอยแครงอะไรน่ะเต็มอยู่หลังบ้านน่ะ
โอ้ย
ฟ้า
มีหลากหลายสีด้วย
ซอยไม่ใช่ด้วย
อันนั้นสีฟ้า อืม โอ้ย
นี่อยากพูดเลย
เอ้ย เยลลี่
น้องก็นอนรอสาม สามตัวน่ะนอนรอกินกับพี่ <laughs> มินน้อยดูดูน้องรอกินน่ะนะ
โอ้ ลนซ่า
เอาเร็วไหนแบ่งน้องกินหน่อยสิ
อ่าล้นซ่าก็รอกิน
ว้า
ยำยำยำ
เออ
ว้า
ยำ
ยำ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 
ว้า
โอ้ยำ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 
เอ้ย
ยำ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 
ยำ
ยำยำ
อืม
ให้น้องกินรสนี้ด้วย อืม
พลอย
แม่มันอันนั้นแล้วบ่ลูก
อืด ก๋วยเตี๋ยวเจ้าอืด
<laughs>
อื
<laughs>
ม
อืม
ยืดมา
โอ
พี่พากินก๋วยเตี๋ยว
้อ๋อ มันไม่ติดมือเหรอคะ?
ก๋วยเตี๋ยวมากินตรงนี้
มันไม่ติดมือบ่มิน
โอ
คลิปนี้ก็ประมาณ
้มอง
โอ
นี้นะคะเอฟ
ไปเห็น
ซี อย่าลืม
้มันไม่
แม่พี่
กดไลค์กด
ติดมือ
ดู
แชร์กด
เลย
ดูดูสอนปลาคำใส
ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปดูดูดู
หิวข้าวหิวข้าว
เห็นเมื่อกี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โห ช้อนใหญ่เกินขนาด
ดู
อ
โอื้
ม
ดูแม่กำไสสด
แน่นตัว
ว้าดช้อนแต่
โอ้โฮ
ช้อนกับเอ่อ
ดูดู
โอ
จานมันไม่เหมือนกันเลยนะ
๊ยป้าแอนเล่นด้วยได้ไหมเนี่ย?
ระวังมันติดเสื้อผ้า
อืม อ๋อ
ซ้อนคำใจต้องบวกเลย
อ่า น้องพลอยกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้โฮชามใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ทับทิมเลย
ก็เมื่อคืนนี้ก็เรียนเจ้า
เลือช้อน
อืมอร่อยไหม
ไง
อ๋อไม่ได้กินข้าว
ลูก?
อร่อย
เออไม่
อร่อยนะคะ
ไปตลาดก็กินแล้ว
มินน้อยป้าแอนเล่นด้วยได้ไหมลูก?
อืมได้
มา
คราวนี้
เอาขึ้นมาเล่นด้วยกันเร็ว
โอ้ยผอมไงว่าสองเบิ้ลแล้วนี่
นี่ตัวนี้เหรอ
เช้านี้ก็ไป
เออ เอาตัวไหนเอามา
ตัวนี้
คะ
เข้าไป
เหรอ
อืม
เดี๋ยวอันนั้นไปล้างยัง
กินเร็วๆ
โอ้ อุ๊ย
ค่อยจะได้มาทำความสะอาด
อุ๊ย มันน่าเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอาสองเสบมา
เออ อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขิน
อุ๊ย
ทำความสะอาดไว้ก็เอามาหั่นแล้วมันเอาไปไว้ที่เลือมันแหลนมันไม่บอกไว้
อืม
แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
ความน่ารักของสองพี่น้องนะคะ
อ้าว ทำไมมันติดมือล่ะพลอย
สวัสดีค่ะ
มันติดมือด้วยบ่
เอาไปเลี้ยง
อ๋อ
กัน
ไปโรงเรียนมา
ขอเล่นตัวนี้นะ
อืม
โอเค มันไม่นั่งเหรอ นั่งสิ
อืม
อ้าวกันว่ามันละมีเค็ม
เปิดทีละอันลูก
ประเด็น
เพราะว่าถ้าเราเปิดสองอันพร้อมกันหมดแล้วถ้าเราเล่นไม่ทันมันก็หนีมันก็เสีย
น้ำ น้ำอ่าน้ำตาลแล้วค่อยว่า ที่เราเค็ม
บอก
ดู
กันว่าน้ำกันว่าประเด็นมันละมีเค็ม
อืม
ขอเล่นตัวกับหนูนะ
ป่านนี้ ประเด็นได้เค็มแต่ว่า
ไม่บอก
แต่ถ้าได้กันก็ยิ่งกินแล้วกินไปกินมาแล้วป้าเค็มก็ป้าแตนให้ป้าแตนให้มาเค็มก็ยังเค็มแต่ไปก็ดำมันมาเค็มเลยนะ
มิน
โอ้ย
เอาก้อนใหญ่ๆแล้วลืมมันป้าแอนอ่ะทำก้อนใหญ่ๆมันป้าแอนเลย
เออ อืม
แต่อย่าลืมมาล้างมือนะไม่ใช่ไปเล่นเสร็จแล้วไปล้างมือนะลูกนะ
อืมจ้ะ ไม่ลืมค่ะ
จะยิงแอนอย่าลืมล้างมือนะลูก
จ้ะ จะไปล้างมืออยู่ค่ะ อุ๊ย
โทรศัพท์ใครเนี่ย
น่าเล่นจังเลยมินดู
โทรศัพท์ป้าดาเหรอลูกของใครเนี่ย
<chuckles>
มันจะร้อนก็ปวดสองอันมัน
อุ๊ยมัน
ร้อนมัน
มันเด้งดึ๋งด้วย
เวลาคุยกัน
โอ้ยเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เด้งดึ๋
มันจะเราไว้บ่อยมาจะไม่เจ้าเจ้ามาอยู่เลยมันรู้จักอีบะฮะ
ง ๆ เลย เด้งดึ๋ง
มันรู้จักมันเจ้าได้จ้องไปจ้องมาเลย
ๆเลยลูก
ขอให้ดูมันเป็น
หน่อไม้นี่ก็ซื้อสามมัดโอ้ย
มิน มิน เนี่ยทำซาลาเปามิน โอ้โฮ ซาลาเปา
อ๋อ ต้องทำเป็นพิซซ่าดีกว่า
อื้อฮือ ทำเป็นพิซซาด้วยนะ อื้อฮือ พิซซา นี่ มินดู
อืมก็อันมันใหญ่มาก
อืม
ก็ทำให้เป็นใจด้วยล่ะ
เออ มาร์กหน้าเลยมีไหม? อุ๊ย มันเหม็น มันเหม็น มาร์กไม่ได้
มันจะแย่มาก
เออ มันจะแหยะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทั้งตัว
ระวังมันติดเสื้อนะ
ๆ เออ มัน มิน่ามันถึงได้เล่น
โอ้ยมันไม่ติดถ้าเรานู่นถ้าเราเปิดไว้วันสองวันไปแล้วอากาศเข้าแล้วมันก็จะเหนียวแล้วก็จะติด
มันสนุก อืม เหรอ?
มันก็จะมีน้ำด้วย
มันเสียไงมันก็จะติดมือ
วาย
ก็เหม็นมากๆ
อืม
เนี่ย ทำซาลาเปานะเนี่ย ดู
เอาไปแอนทำซาลาเปาด้วย
นี่
ทำซาลาเปาเป็น
อืม นี่ โอ้ จีบซาลาเปาด้วย จีบซาลาเปาเลย
มึงเล่นก่อนพี่พอกินก่อนแป๊บนึง
นี่ไง ป้าแอนทำ ก ซาลาเปาให้ลูก นี่ ๆ นี่นี่ไง
อืม ไปให้เบลออกให้
อุ้ยเหนียว แม่ออกให้หน่อย
อะไร
จีบซาลาเปาเลย เหมือนซาลาเปาเลยนี่
นี่จะบอกเทคนิคไม่ให้มันติดมือแล้วก็ต้องล้างมือก่อน
อืม
ล้างแล้วก็เช็ดให้มันแห้งๆ ไม่ต้องให้มันเปียก
อืม
อันนี้ก็สงสัยตัว
ถ้ามันเปียกมันโดน
ไส้เค็ม
นี้ก็จะเสียแล้ว
น้ำ
อ้าว มันไม่ได้เป็นซาลาเปาแล้วกลับกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย
จะเริ่มเสียแล้วตัวนี้น่ะ
มันยังไม่เสียเลยแบ๊ะ
อืม
เริ่มเสียแล้ว เริ่มเสียแล้วอากาศเข้าแล้วมันเริ่ม
อืม
มันนั่นเริ่ม
อืม
จึ๊บ อืม จึ๊บ นี่ จึ๊บ นี
โอ้วัน่นี้แม่ดาทำไมรัวๆจังเลย ฮะ โอ้เฮงๆจังเลยวันนี้
นี่ดูน้องมินดูใหญ่เลย
โอ้
อุ๊ย
อุ้ย
เสียงอะไร?
อุ้ย ไปมาแล้วไปมาแล้ว
อะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ